นะฮะ
ใช่แล้วค่ะหนึ่งธนาคารนะคะที่ออกมาขานรับทันทีกับนโยบายที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีขอความอนุเคราะห์นะคะนั่นก็คือ EXIM Bank ค่ะได้มีการประกาศปรับลดดอกเบี้ยนะคะของ Prime Rate เหลือเพียง 6.35% ต่อปีต่ำสุดในระบบนะคะเป็นระยะเวลา 6 เดือนค่ะ นายรักวรกิจโภคาธรนะคะกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยว่าทางธนาคารได้ประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ย Prime Rate 0.25% ต่อปีจาก 6.60 นะคะจะเหลือ 6.35% ต่อปีนับเป็นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายย่อยชั้นดีที่ต่ำที่สุดในระบบเป็นระยะเวลา 6 เดือนเพื่อเป็นการขานรับนโยบายของนายกรัฐมนตรีในการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการในกลุ่มเปราะบางรวมไปถึง SME โดยให้มีผลนะคะตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนหรือว่าสิ้นเดือนนี้เป็นต้นไปค่ะ
ใช่แล้วครับ การปรับลดอัตราดอกเบี้ย Prime Rate นะครับในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.15% นะครับต่อปีเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมา เพื่อเป็นของขวัญแก่ผู้ประกอบการในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเมื่อรวมกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้ของ EXIM Bank นะครับจึงได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยรวมอยู่ที่ 0.40% ต่อปีนะครับเพื่อช่วยลดภาระให้กับผู้ประกอบการ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางและก็ SME ครับให้มีสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจ บรรเทาภาระหนี้และก็ต้นทุนทางธุรกิจ และก็สามารถปรับตัวให้แข่งขันในเวทีโลกได้อย่างยั่งยืน ในสภาวะเศรษฐกิจไทยเติบโตในอัตราที่ช้าลง ในขณะที่อัตราดอกเบี้ยในตลาดการเงินยังอยู่ในระดับที่สูงนะครับ